เราพิมพ์ชื่อสุวัสดิ์ผิดนะครับว่าสิ สิริเลยพามาผิดทาง
มาแล้ว แยกผิดซอยแล้วบอกว่าแยกผิดซอย มันก็แยกผิดซอยอีหลีเนาะ เขาผิดซอยเชื่อชีวิตเปลี่ยนเลย <laughs> นะครับครับผมเข้าผิดซอยชีวิตเปลี่ยนนะครับโอ้ขาวหมาขาวล้วนเลยนะ จะตามอีขาวนะฮะ นะครับครับผม วันนี้ต้องทำใจนิดนึงนะครับเข้าผิดซอยนะครับแยกผิดซอย กะตอนแรกก็เป็น mark เก่า mark เดิม ตอนเริ่มต้นก่อนเดินนะฮะ mark นี่คือ mark เริ่มต้น mark เดิมนะฮะเราคิดว่าเราจะตัดออกนะฮะ แต่สุดท้าย มาคือเก่า นะครับครับผมโชคดีมีชัยครับเจริญพร